สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยนะครับกับการดื่มกาแฟยามเช้านะครับเพื่อนๆ เพิ่มความสดชื่นสดใสยามเช้าครับวันนี้ก็จะ พามาพบชมทิวทัศน์ วิวสวยๆจากท้องไร่ท้องนานะครับ มีปลาด้วยนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาสวยๆนะครับเพื่อนๆ เสียงปลาโดดนะครับเสียงปลาโดด ได้ยินเสียงปลาโดด ชมความสวยงามของธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ทักทายส่ง กำลังใจเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆกับบรรยากาศธรรมชาติสวยๆท้องไร่ท้องนานะครับ ไม่มีความสำเร็จไหนที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม สู้ๆครับ